สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง JK ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะมาแนะนำรถยนต์ นิสสัน SUNNY SUPER SALOON นะคะ เครื่องยนต์ 1,600 ซีซีค่ะ เป็นตัวท็อปสุดในรุ่นนะคะ รถยนต์ปี 43 เกียร์ออโต้ไม่เคยติดแก๊สนะคะ สภาพสวยๆ ดีๆ ค่ะ ไม่มีชนหนัก ราคา 55,000 บาทนะคะ ภายในก็สวยนะคะ เป็นเบาะหนังพวงมาลัยพาวเวอร์ กระจกไฟฟ้าค่ะ ล้อแม็กใหม่นะคะ ยางก็ใหม่นะคะ ทุกท่านใช้งานกันแบบยาวๆ หายห่วงกันไปเลยนะคะ ภายในสวยๆนะคะ สะอาดสะอ้านกว้างขวางพร้อมใช้งานเลยนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังเดิมๆ ไม่มีรอยขาดนะคะ ใช้งานทำความสะอาดง่ายนะคะ มีเล่มมีเอกสารชุดโอนครบๆนะคะ ภาษีพรบปี 64 ค่ะ ท่านใดกำลังมองหารถยนต์ไว้ใช้งานนะคะกำลังมองรุ่นนี้อยู่นะคะนิสสัน SUNNY SUPER SALOON นะคะ ก็สามารถเดินทางไปดูรถยนต์กันก่อนได้นะคะ ทดลองขับกันก่อนได้ รถอยู่ที่จอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เบอร์โทรติดต่อคนขายนะคะ อยู่ที่ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านใดสนใจอยากคุยกับคนขายโดยตรงนะคะ สามารถโทรไปได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ ถ้าหาไม่เจอนะคะ ให้คลิกที่ชื่อคลิปนะคะ จะมีรายละเอียดพร้อมเบอร์โทรนะคะ เด้งขึ้นมาให้ท่านได้อ่านอีกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลากันไปก่อนไว้พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้ากดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ